อันที่จริงเธอก็ชื่อภูมิพล ที่แปลว่ากำลังของแผ่นดิน แม่อยากให้เธออยู่กับดิน เมื่อฟังคำพูดนี้แล้วก็กลับมาคิด ซึ่งแม่ก็คงจะสอนเรา และมีจุดมุ่งหมายว่าอยากให้เราติดดิน และอยากให้ทำงานให้แก่ประชาชน พระราชปรารภในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันแรม ห้า ค่ำเดือนหนึ่งปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง น้อมรำลึกถึงพ่อของแผ่นดิน เนื่องในวันดินโลกค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นอกจากจะเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้ว ยังเป็นวันดินโลก ตามมติขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น สืบเนื่องมาจากพระองค์ท่านทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ปรากฏผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและนานาชาติ รายการสยามานุสติจึงขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ด้วยการเผยแพร่ข้อมูลให้ทุกท่านได้ทราบถึงประวัติวันดินโลก พร้อมด้วยบางส่วนของโครงการในพระราชดำริที่เกี่ยวกับดิน วันดินโลก หรือ World Soil Day กำหนดขึ้นตามมติขององค์การสหประชาชาติ ในระหว่างการประชุมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจและการเงินของที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญที่ หกสิบแปด ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของทรัพยากรดินต่อการพัฒนาด้านการเกษตร โภชนาการ และความมั่นคงทางอาหาร ทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศ และสาเหตุที่กำหนดให้วันดินโลก ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมนั้น สืบเนื่องจากการประชุมสภาโลกแห่งปฐพีวิทยา ครั้งที่ สิบเจ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทางสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ตระหนักถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการพัฒนาทรัพยากรดิน โดยเฉพาะการพัฒนาด้านการเกษตร จึงได้เลือกวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันดินโลก เพื่อเทิดพระเกียรติในพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์ท่าน ในด้านการปกป้องและพัฒนาทรัพยากรดิน ซึ่งจะขอพาคนไทยทุกคนมาทบทวนโครงการในพระราชดำริที่สำคัญสำคัญดังนี้กันค่ะ โครงการศึกษาฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่บ้านเขาชะงุ้ม หมู่ที่สอง ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นศูนย์ศึกษาวิจัย และสาธิตวิธีการฟื้นฟู ปรับปรุงดินเสื่อมโทรม ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นรูปแบบและส่งเสริมอาชีพเกษตรกร ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่โครงการ ได้เรียนรู้วิธีการจัดการดิน น้ำ และพืชอย่างถูกต้อง มีความยั่งยืน ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โครงการทดลองแก้ปัญหาดินเปรี้ยว ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านที่ทรงมีพระราชดำริ แก้ปัญหาดินเปรี้ยวในจังหวัดนครนายก ด้วยการใช้วิธีธรรมชาติ เปลี่ยนถ่ายดินจากแปลงหนึ่งสู่แปลงหนึ่ง เพื่อลดความเปรี้ยวของดิน อีกทั้งใช้ปูนมาลและสาหร่ายในการปรับสภาพน้ำให้ดีขึ้น ต่อมาก็ได้พระราชทานพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการศึกษาผลกระทบของการใช้เถ้าลอยลิกไนท์เพื่อแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวเพิ่มเติมอีกด้วย โครงการหญ้าแฝก จากการที่ทรงศึกษาเรื่องการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำจากเอกสารของธนาคารโลก ที่นายริชาร์ด กริมชอว์ หัวหน้าสาขาการเกษตร ฝ่ายวิชาการ ภูมิภาคเอเชียของธนาคารโลก ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับหญ้าแฝก โดยทรงทดลองปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการพังทลายของดิน จนปัจจุบันมีหน่วยงานกว่า ห้าสิบ หน่วยงาน ดำเนินงานสนองพระราชดำริ การพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก ส่งผลให้การดำเนินงานก้าวหน้ามากขึ้นตามลำดับ โครงการแกล้งดิน จากความเดือดร้อนของพระสงฆ์นิกรในภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรในจังหวัดนราธิวาสที่ประสบปัญหาดินเปรี้ยวทำให้เพาะปลูกไม่ได้ผล พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาดินพรุเพื่อแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองจังหวัดนราธิวาส โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการศึกษาและพัฒนาพื้นที่พรุ ซึ่งเป็นดินเปรี้ยวให้เป็นดินที่มีคุณภาพ สามารถทำการเพาะปลูกได้ โดยใช้วิธีแกล้งดิน คือเริ่มจากการแกล้งดินให้เปรี้ยวสุดขีด ด้วยการทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกัน เพื่อเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดินพรุ ที่มีสารประกอบของกำมะถัน ที่จะทำให้ดินมีสภาพเป็นกรดจัดเมื่อดินแห้ง จากนั้นจึงปรับปรุงดินที่เป็นกรดจัดนั้น ด้วยวิธีการที่จะลดความเป็นกรดลงมา ให้อยู่ในระดับที่จะปลูกพืชเศรษฐกิจเช่นข้าวได้ โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพื้นที่ที่ราษฎรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน จำนวน สองร้อยสิบหก ไร่ ครั้นพระองค์ท่านทรงทอดพระเนตรเห็นสภาพความทุรกันดารของผืนดิน จึงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งดิน น้ำ ป่าไม้ ณ พื้นที่ดังกล่าว รวมทั้งหมู่บ้านรอบๆศูนย์ โดยการวางแผนปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ทั้งยังให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า และสนามทดลองทางด้านการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรและผู้ที่สนใจเข้ามาดูงาน นำแนวพระราชดำริไปพัฒนาอาชีพ และพื้นที่ของตนเพื่อเพิ่มผลผลิต ให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมทั้งยังมีพระราชดำริส่งเสริมศิลปาชีพ และหัตถกรรมพื้นบ้าน เป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้จากอาชีพหลักอีกทางหนึ่งด้วย โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย หนึ่งในโครงการพระราชดำริ ตั้งอยู่ณอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เคยอุดมสมบูรณ์ แต่มีการบุกรุกทำลายป่า เพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรม จนไม่เหลือป่าไม้และสัตว์ป่า ทำให้พื้นที่แห้งแล้ง ฝนไม่ตกตามฤดูกาล สภาพพื้นดินเสื่อมโทรมอย่างหนัก ทำการเกษตรกรรมไม่ได้ผล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่บริเวณห้วยทราย เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์ โดยยึดแนวพระราชดำริให้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้สมดุลกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ฟื้นฟูให้มีศักยภาพในการทำเกษตรกรรม และความเป็นอยู่ของประชากรได้อย่างต่อเนื่อง และโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้พระองค์ท่านได้พระราชทานพระราชดำริให้พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติทางด้านทรัพยากรต้นน้ำด้านเกษตรกรรมด้านปศุสัตว์และโคนมรวมทั้งด้านอุตสาหกรรม เนื่องมาจากมีพระราชประสงค์ที่จะให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตที่ประชาชนจะเข้าไปเรียนรู้และนำไปปฏิบัติได้ซึ่งในด้านดินและเกษตรกรรมทรงมีพระราชดำริให้ศึกษาพัฒนาสภาพดินในพื้นที่ที่มีความลาดชันซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดโดยทำการทดลองปลูกพืชที่เหมาะสมทดสอบประโยชน์ของดินชนิดนี้ในรูปแบบอื่น รวมทั้งศึกษาความยากง่ายในการชะล้างพังทลายของดินดังกล่าวเพื่อหาวิธีป้องกันและเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว ส่งผลให้ประชากรได้มีพื้นที่ทำกินและอยู่อาศัยได้อย่างไม่ลำบากมากนัก ท่านผู้ฟังคะแม้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วแต่พระราชกรณียกิจนานับประการยังคงประโยชน์แก่พวกเราชาวไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ด้วยการมุ่งมั่นทำงานเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีงาม สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมตลอดไป
ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมมาจากนครินทร์ พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วรหฤทัย ดุจเจอ
ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันที่ สามร้อยสามสิบเก้า ของปี หรือวันที่ สามร้อยสี่สิบ ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก ยี่สิบหก วันในปีนั้น วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ มลรัฐเมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่ แปด เสด็จนิวัตพระนคร หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รถไฟฟ้าเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา หรือโครงการรถไฟฟ้าธนายง ระบบรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทย เปิดทำการจริงเป็นวันแรก พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด